ย่าเปิ้ลของน้องคากิทำแผงหวยสะเทือนเลขลอตเตอรี่สองใบบนสะดุดมาก ย่าเปิ้ลแม่แจ็คแฟนฉันขวัญใจคอยภาพนี้ทำแผงลอตเตอรี่สั่นสะเทือนจริงๆแต่ละเลขเลือกไม่ถูก เป็นขวัญใจของแฟนคลับสายหวยจริงๆสำหรับคุณย่าอารมณ์ดีย่าเปิ้ลของน้องคากิแม่สุดที่รักของแจ็คแฟนฉันที่ทุกงวดของการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกวันที่หนึ่งและสิบหกย่าเปิ้ลจะมีเลขเด็ดมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเลือกซื้อลอตเตอรี่ และต้องบอกว่าเกือบจะทุกงวดที่ย่าเปิ้ลนั้นให้แม่นให้ตรงแป๊ะจนแฟนคลับเฮดังๆพร้อมกับเข้ามาขอบคุณกันหลายคนมากๆเรียกว่าตามไม่ทำให้ผิดหวัง ล่าสุดย่าเปิ้ลทำแผงลอตเตอรี่สั่นสะเทือนแผงแทบแตกเพราะคุณย่าไม่เลือกแต่คุณย่าถือโชว์เลขเด็ดในแผงเลยทีเดียวเลือกไม่ถูกเพราะแต่ละเลขนั้นเป็นเลขมงคลสวยมาก หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่พร้อมกับบอกว่ารอเลขเด็ดจากคุณย่าดวงเฮง และเลขลอตเตอรี่ด้านบนในแผงนั้นมี ศูนย์ห้าเจ็ด และ สี่แปดเจ็ด